ถ้าฉันถูกถาม ถ้าฉันถูกถาม ฉันจะหาคำตอบ ฉันจะหาคำตอบ เล่าเรื่องก็ได้ คิดเลขก็ได้ ชอบจริงๆ ชอบคุยกับคุณชอบจริงๆ
Google กลายเป็นเชียร์ลีดเดอร์กันไปแล้วหืมอย่างนั้นเลยเหรอ สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus วันนี้มา collab กับ ดีเจต่ายผู้ชายสายไอที
สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ฟังทุกทุกท่านเลยนะครับผม
เป็นยังไงอะในส่วนของ Google มาเป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วเหรอครับพี่ต่ายครับผม
หลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้เล่น Google Assistant มาแสนนานสักระยะหนึ่งอะนะครับ
โอ้โห
แล้วลองแล้วลองกลับไปเล่นใหม่ดู เอ๊ะมันมีอะไรแปลกๆนะ
อ่ะ
นะมันแปลกเลย
ดังนั้นเราก็ขออนุญาตปลดล็อก
สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาทีปลดล็อกอุปกรณ์แล้วปลดล็อก
Android ให้เรียบร้อย ต้องสั่งว่ายังไงครับ
ครับ
Google ถึงกลายเป็นเชียร์ลีดเดอร์ได้
ให้ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
หืมโอเค Google ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ครับ
ได้เลยค่ะ
เรื่องตลกเรื่องโจ๊กเรื่องเล่า ถ้าคุณเศร้าฉันพร้อมเคียงข้าง อยากรู้เรื่องไหนถามมาได้ตอบให้ทันที สงสัยเรื่องอะไรถามมาได้ตอบให้ทันที
พี่นี่มันงานกีฬาสีนะพี่
ใช่เหมือนมากเลย มันมีอีกนะ มันไม่ได้มีอันนี้อันเดียวนะ
โอเค Google ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
โอเคค่ะ
ถามปุ๊บตอบปั๊บถามปุ๊บตอบปั๊บ เป็นเพื่อนยามเหงา วันอาทิตย์ถึงเสาร์ ถามปุ๊บตอบปั๊บถามปุ๊บตอบปั๊บ เป็นเพื่อนคอยช่วย เพื่อนคอยเล่นด้วย คุยเก่ง search ก็เก่ง ตอบเก่งคิดเลขก็เก่ง
มันกีฬาสีชัดๆเลย
ใช่สุดยอดนะ
มีอีกไหม
น่าจะมีนะ เพราะผมยังเล่นไม่หมด แต่รู้สึกว่าคราวนี้มันจะเป็นชีวิตชีวาขึ้นเนาะ
อ่ะ นี่มันเสียงคนจริงๆนะพี่ ผมว่านะ
เสียงคนจริงๆใช่เสียงคนจริงๆเลย
อ่ะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
รอเวลานี้มานานแล้วค่ะ
ฉันนั้นเป็นผู้ช่วยพร้อมนั่งคุยด้วย
อืม
แค่คุณเรียกหาฉัน ฉันตอบเลยไม่ต้องรอ ตอบตรงตรงรอให้คุณถามต่อ ตอบปังปังรอให้คุณถามต่อ
มาแบบแรปด้วยนะ นะพี่นะ
อ่าใช่มาแบบแรปด้วย
ผม ผมว่ายังมีอีกแน่เลย โอ้ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ถ้าฉันถูกถาม ถ้าฉันถูกถาม ฉันจะหาคำตอบ ฉันจะหาคำตอบ เล่าเรื่องก็ได้ คิดเลขก็ได้ ชอบจริงๆ ชอบคุยกับคุณชอบจริงๆ
ชอบจริงๆ ชอบจริงๆ เออ มันรู้สึกว่ามันเหมือนไก่ย่างถูกเผาอย่างเงี้ยป่ะ นะ
ใช่มันจะออกมาเป็นแนวนี้
เออ คือ คือพูดง่ายๆ Google Assistant ตอนนี้เป็น เชียร์ลีดเดอร์ แล้ว ปกติเมื่อก่อนเขาก็จะช้าง ช้าง ช้าง เออ นั่นมัน Siri
ก็จะร้องอะไรไม่รู้สักอย่างแล้วเขาจะลงท้ายด้วยลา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 ใช่ไหม
ลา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 
เออ
ว้าว
อะไรประมาณนั้น
น่ะ เหมือนกับทุกวันนี้ครับพี่ เอ่อ
ครับ
วันเกิดของหลายๆคน บางครั้งเราก็อยากได้ยิน เอ่อ ใครมาอวยพรให้เราอะเนาะ
ใช่
อ่า ก็บอกเข้าไป โอเค Google วันนี้วันเกิดของฉันนะ
สุขสันต์วันเกิด
อืมอ่ะ
Happy birthday to you.
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลย
Happy birthday to you.
วันนี้วันเกิดอยากจะกินครับพี่ต่ายครับ
Happy birthday to the person whose birthday it
ใช่ครับอยาก อยากจะกินอะไรดี
อ่า
is. Happy birthday to you.
แม่ก็อยากจะกินแลคตาซอยหกบาทหืม
ถ้าอยากให้จำวันเกิดของคุณก็เพิ่มวันลงในบัญชีกูเกิลได้เลยนะ
พี่พี่ต่ายทันไหมแลคตาซอยห้าบาท
ห้าบาททันครับทัน
ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร
ทัน
คือตอนนี้เป็นแลคตาซอยหกบาทเราจะร้องไงตีร้อยยี่สิบแปดมิลลิลิตรได้ไหมหรือคือ
น่าจะได้นะ
แลคตาซอยเขาขึ้นราคาแล้วนะครับเพื่อนๆปลากระป๋องก็ขึ้นมาม่าก็ขึ้นทุกอย่างขึ้นยกเว้นอย่างเดียวนะครับพี่ต่ายคืออืม
ค่าแรงครับ
อืมอะไรใหม่ๆอย่าลืมมาบอกเราฝากช่องหน่อยครับพี่ต่ายครับผม
ครับผม ยังไงฝากติดตามช่องของดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีด้วยนะครับมีทั้งคลิปความรู้ความบันเทิงนะครับบันเทิงก็ไม่มีอะไรมากหรอกร้องเพลงเล่นๆสนุกสนุก
อ่าพี่ต่ายครับ
ครับ
สวัสดีปีใหม่จีนให้หน่อยครับผมช่วงนี้ยังเทศกาลตรุษจีนกันอยู่ครับผม
เซนเจยุอีซินี่เขาว่าใช่
แม่อัง
อ่างเปาตัวตัวใกล้
อั่งเปาไม่ต้องมาแต่อย่าลืมนะครับไปกดให้มันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านให้กับช่องดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีกันด้วยได้ไหมนะ
ได้ได้ครับ
แม่ถ้าได้ก็หมอคอมหนึ่งสี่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 พัทกดให้ด้วยนะอืมเหรอ
<laughs>
อ่ะไปกันก่อนดีกว่ากับเพลงสุดท้ายของโอเค Google ร้องเพลงให้ฟังหน่อยผมและพี่ต่าย
โอเคค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ
ถามปุ๊บตอบปั๊บถามปุ๊บตอบปั๊บเป็นเพื่อนยามเหงา วันอาทิตย์ถึงเสาร์ถามปุ๊บตอบปั๊บถามปุ๊บตอบปั๊บเป็นเพื่อนคอยช่วย เพื่อนคอยเล่นด้วย คุยเก่ง search ก็เก่ง ตอบเก่งคิดเลขก็เก่ง
อ่ะวันนี้ผมและพี่ต่ายชัดชัยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ